ครม.ใหม่สุริยะใสบอกว่าสะท้อนความอ่อนแอของอำนาจไม่ใช่พลังของการเปลี่ยนแปลงเห็นรัฐมนตรีบางคนต้องรีบออกจากทำเนียบไปนับเสียงที่สภา เพื่อให้การประชุมมีองค์ประชุมครบเมื่อวานนี้เนาะ
สภาล่มนะ
สภาล่มวันแรกรัฐบาลใหม่เต็มไปด้วยความน่าเวทนามากกว่าความหวัง มันไม่ใช่ภาพทางกายภาพหรือสัญญาณการเมืองว่ารัฐบาลนี้มีเสียงไม่มั่นคงพอที่จะขับเคลื่อนประเทศด้วยความมั่นใจ แม้จะมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญแต่ต้องใช้พฤติกรรมทางการเมืองแบบรัฐบาลเสียงข้างน้อย ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลเข้าสู่โหมดประคองตัวตั้งแต่วันแรกการผลักดันกฎหมายหรือนโยบายสำคัญจะไม่ง่ายอีกต่อไปเพราะเสียงไม่แน่นสัญญาณไม่ชัดพรรคร่วมบางพรรคอาจพลิกขั้วได้ทุกเมื่อฝ่ายค้านมีแต้มต่อในเกมสภาถ้าฝ่ายค้านจัดทัพดีๆเลือกจังหวะอภิปรายไม่ไว้วางใจดีๆยื่นวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอย่างแม่นยำรัฐบาลนี้อาจอยู่ไม่ถึงกลางเทอม ความชอบธรรมทางสังคมลดลงเรื่อยๆเก้าอี้รัฐมนตรีถูกใช้เพื่อวางตัวกันเองสลับตำแหน่งแบบไร้วิสัยทัศน์มันทำให้คนรุ่นใหม่ภาคประชาชนถอยห่างจากการเมืองแล้วตั้งคำถามว่าพวกคุณทำเพื่ออะไร สุญญากาศทางการเมืองอาจจะกลับมาเร็วหากศาลรัฐมีคำวินิจฉัยให้แพทองธารหยุดหรือพ้นจากตำแหน่งขณะที่รัฐบาลมีเสียงไม่พอโหวตเลือกนายกใหม่ได้ง่ายประเทศจะเข้าสู่สุญญากาศจริงๆอำนาจบริหารและศรัทธาประชาชนมันก็จะหายไปบทสรุปในวันแรกครม.ใหม่มันไม่ใช่การเริ่มต้นของความหวังแต่มันเข้าสู่โหมดประคองตัวท่ามกลางแรงกดดันรอบทิศคิดดูการประชุมวันแรกของสภาประธานต้องชิ่งปิดสภาหนี เอ วัน ด้วยประการฉะนี้แหละ จะคิดดูอะไรกัน
สุริยะต้องให้รัฐมนตรีเอางานไปทำที่สภา
เออใช่ใช่ใช่